สวัสดีค่ะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็2 นาทีนะคะ อันนี้เขาจะหยุดแบบอัตโนมัติเลยนะ นี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นคางเราก็นวดขึ้นแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ นวดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ ให้หน้าเรากระชับมากยิ่งขึ้นเนาะ นวดขึ้นแบบนี้ ไหม ขึ้นแบบนี้ นวดขึ้นแบบนี้นะคะข้างละ10ข้างละ10รอบก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 8 9 10เสร็จแล้วเครื่องนี้นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดได้เหมือนเดิมเนาะ แล้วทีนี้เราจะมาทำการนวดมือค่ะ เป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นมือนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้สำหรับใครไม่มีเครื่องนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะอย่าไปซีเรียสนะคะ เราก็ใช้มือของเรานี่แหละ แต่ว่ามือของเราก็จะล้างให้สะอาดเนาะต้องล้างให้สะอาดเรียบร้อยอันนี้เราก็จะยกกระชับใต้ตาแล้วก็อย่างนี้ถ้าเป็นหน้าผากเราก็นวดเข้าไปอย่างนี้นะคะ นวดเข้าไปอย่างนี้นวด นวดขึ้นเข้าไปอย่างนี้เพื่อความกระชับนะคะ นี่แบบนี้10 ครั้งก็ได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มันก็จะเป็น1อันนี้เป็นใต้ตานะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็จะผ่อนคลายถ้าเป็นตรงคางเราก็นวดพร้อมกันเลยค่ะ2 3 4 5 6เราขี้เกียจทำทีละหางนะ7 8 9 10 11 2 3แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นไปแบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้ 2 3 4 5 6 7 8 9พอเรานวดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลบ ชำระล้าง น้ำมันกันนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการเช็ดล้างทำความสะอาดเช็ดล้างทำความสะอาดด้วยตัวนี้นะคะก็หยดหยดลงไปไปเยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเช็ดตามแนวรูขุมขนนะคะทุกคน แบบนี้ เช็ดค่อยๆเช็ดนะคะตามแนวรูขุมขน นี่ก็จะเห็นคราบก็ยังมีอยู่นะคะคราบสิ่งสกปรกเชื่อไหมเนี่ยเห็นไหม น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเขาช่วยชำระได้สะอาดหมดจดจริงๆค่ะ นี่ เราก็เช็ดถ้าเป็นตาเราก็เช็ดลงมาอย่างนี้นะคะตาจะได้ไม่เหี่ยวเนาะ แบบนี้ เราก็เช็ด ปาดขึ้นไปอย่างนี้นะคะตามรูขุมขนเลย แบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ เช็ด เนี่ย ดำมากเลยค่ะขอบอก เราก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปอีกใส่อันนี้เข้าไปอีกนะคะ ทำการเช็ด อีกรอบนึงนี่แบบนี้นะคะ ปึ๊บ ทีนี้ก็เราก็ลูบลงมาอย่างนี้ แบบนี้ ก็อันนี้นะคะ ก็เช็ดแบบนี้ แบบนี้ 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 ปึ๊บ ปึ๊บนี่แบบนี้ ปึ๊บเรียบร้อยแบบนี้ นี่ไงเสร็จแล้ว ตอนนี้หน้าเราก็จะสะอาดเกลี้ยงเกลาแล้วนะคะ สะอาดหมดจดเลยค่ะหน้าของเรามันก็จะไม่มันเนาะ อันนี้เราลองหมั่นทำทุกวันนะคะอันนี้เปิ้ลทำทุกวันแรกๆเราก็จะมีจุดด่างดำตรงนี้อันนี้เปิ้ลทำทุกวันแต่ตรงนี้มันหายไปเร็วมาก เนี่ยอันนี้เราก็เริ่มอันนี้นอกจากช่วยลดจุดด่างดำแล้วก็ลดสิวได้ด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นวิธีการนวดหน้านะคะหลังเราทำความสะอาด เครื่องสำอางเรียบร้อยแล้วด้วย cleansing ตัวนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะทำความสะอาด cleansing water ไปแล้วนะคะเปิ้ลก็ยัง ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ช่วยชำระล้างอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความสะอาดหมดจดบนใบหน้าของเรานะคะ ให้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะช่วยบำรุงหน้าด้วย แล้วก็จะทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ เปิ้ลจะไปนอนแล้ว บ๊ายบาย Good night.